บทที่ 18 กลับมาอีกครั้ง ฝนที่เริ่มเบาบางลงดังก้องไปทั่ว เฟยอี้อยู่ริมหน้าต่าง จ้องมองออกไปยังสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างเอื้อยเฉื่อย ความเงียบรอบตัวเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจ ฝนสุดท้าย เขาพึมพำเบาๆ คำที่ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศพูดไว้เมื่อครู่ยังดังก้องในหัว นี่คือฝนสุดท้ายของฤดูฝน วันพรุ่งนี้ฟ้าจะปลอดโปร่ง และฝนอาจไม่กลับมาอีกหลายสัปดาห์ หรือบางทีอาจจะนานกว่านั้น เขาหลับตา พยายามจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ ความเจ็บปวดที่สะสมอยู่ในใจตั้งแต่เหยียนหลิงหายไปในคืนนั้น ยังคงชัดเจนราวกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น เหยียนหลิง เขาเรียกชื่ออีกฝ่ายในใจ ความคิดถึงเหมือนกำลังจะกัดกินเขาทีละน้อย แต่ในขณะนั้นเอง สัมผัสบางอย่างก็ทำให้เขาลืมตาขึ้น เงาสะท้อนในกระจกหน้าต่างเผยให้เห็นภาพที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นระรัว เฟยอี้ เสียงทุ้มต่ำที่คุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับไปราวกับว่าโลกหยุดหมุนชั่วขณะ เหยียนหลิงยืนอยู่ตรงนั้น ร่างของเขาดูจางลงมากจนเกือบจะกลืนหายไปกับอากาศ คุณ เฟยอี้พูดไม่ออก ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งความดีใจ ความโหยหาและความกลัว เหยียนหลิงยิ้มเบาๆ ผมกลับมาแล้ว เฟยอี้ไม่พูดอะไรอีก เขาพุ่งเข้าไปกอดอีกฝ่ายทันที อ้อมกอดของเขาแน่น ราวกับกลัวว่าถ้าเขาผ่อนแรงลง อีกฝ่ายจะหลุดลอยหายไป ผมคิดถึงคุณ เสียงของเขาสั่นเครือกล่าวสืบ ผมกลัวว่าคุณจะไม่กลับมาอีก เหยียนหลิงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหลังของเฟยอี้เบาๆ ผมเองก็คิดถึงคุณ แต่ดูเหมือนว่าเวลาของผมจะเหลือน้อยลงทุกที เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทว่าคำพูดนั้นกลับเป็นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของเฟยอี้ เขาคลายอ้อมกอดออกเล็กน้อยเพื่อมองใบหน้าของเหยียนหลิง และนั่นทำให้เขาสังเกตเห็นว่าร่างของอีกฝ่ายโปร่งใสขึ้นกว่าเดิมมาก ผมจะทำยังไงให้คุณอยู่ต่อได้ เฟยอี้ถาม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหยียนหลิงส่ายหัวเบาๆเอ่ยขึ้น สิ่งเดียวที่ผมทำได้ คือกลับมาหาคุณเมื่อฝนตก และบางทีนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ คนตัวเล็กนิ่งเงียบไปด้วยความหวาดหวั่นกับคำพูดนั้น เขากำชับอ้อมกอดแน่นขึ้นโดยไม่พูดอะไรออกมาอีก เวลาผ่านไป เสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ เฟยอี้มองออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนที่โปรยปรายเหมือนม่านบางช่วยปกปิดน้ำตาที่เอ่อคลอในดวงตา เขารู้ว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ยินเสียงฝนเช่นนี้ ครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่กับเหยียนหลิง ในค่ำคืนแห่งฤดูฝนสุดท้าย พวกเขาตกลงที่จะใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ โดยไม่พูดถึงคำสาปหรือความเป็นไปได้ที่จะต้องล่าจาก เฟยอี้พาเหยียนหลิงเดินผ่านถนนสายเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงไฟริบหรี่ของร้านกาแฟและร้านค้ามากมายที่เปิดอยู่แม้ในวันที่ฝนตก สายฝนที่โปรยปรายทำให้บรรยากาศดูชวนให้หวนคิดถึง ผมชอบของหวานร้านนี้มากเลยนะ เฟยอี้บอกพร้อมเดินเข้าไปซื้อขนมหวาน และตามติดมาด้านหลังไม่ห่างคือเหยียนหลิงชายหนุ่มที่ตัวสูงกว่า ผมก็ชอบเวลาที่เห็นคุณได้กินของอร่อย เหยียนหลิงตอบ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า แม้ร่างกายของเขาจะโปร่งแสงจนเกือบมองทะลุผ่านไปได้ แต่เขายังคงดูงดงามในสายตาของเฟยอี้ คนตัวเล็กยิ้มมุมปากพลางกล่าว คุณจะกินด้วยไหม แค่เห็นคุณกินผมก็อิ่มแล้ว <laughs> นี่คุณไปเรียนรู้การพูดแบบนี้มาจากไหนเนี่ย คนตัวเล็กหัวเราะชอบใจ กล่าวสืบพร้อมยื่นถังหูลู่ให้คนตรงหน้า รับไว้ เยี่ยหลิงเผยยิ้มเล็กน้อยก่อนจะรับขนมแล้วเดินตามคนตัวเล็กที่อยู่ใต้ร่มสีดำ ทั้งสองเดินเล่นกันจนเหนื่อย หากเมื่อตอนกลับบ้านหลังจากลงจากรถเมล์ทั้งสองเดินเคียงข้างกันมาด้วยความเงียบ ทำไมคุณต้องมาเจอผมด้วยล่ะ เฟยอี้ถามพร้อมมองหน้าคนข้างกาย น้ำเสียงของเขาเบาเหมือนจะหลุดหายไปในสายฝน เยียนหลิงหันมามองพร้อมตอบ
เพราะคุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนมีชีวิตอีกครั้ง ผมไม่อยากเสียคุณไป
สายฝนเริ่มบางลง แต่ความรู้สึกในหัวใจของเฟยอี้กลับท่วมท้น เขายืนนิ่งไม่อยู่อย่างนั้น จนเหยียนหลิงเอ่ยขึ้น
เฟยอี้
เหยียนหลิงเอ่ยช้าๆ ราวกับต้องการให้ทุกคำสลักลงในหัวใจอีกฝ่าย
ผมรักคุณนะ
คำพูดนั้นทำให้เวลารอบตัวหยุดลง คนตัวเล็กมองเขาในความเงียบ ความรู้สึกทั้งหมดที่เฟยอี้เก็บไว้พุ่งทะลักจนแทบจะหายใจไม่ออก เยี่ยหลิงยิ้มและขยับเข้าไปใกล้ ใบหน้าของเขาโน้มเข้าหาเฟยอี้ ริมฝีปากห่างกันเพียงลมหายใจ แต่เฟยอี้กลับหันหน้าหนี เขาสับสนและกลัว กลัวว่าถ้าพวกเขาได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้ เหยียนหลิงจะหายไปเหมือนครั้งก่อน
ผมขอโทษ
เฟยอี้พูดน้ำเสียงสั่นเครือ เหยียนหลิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวด
ไม่เป็นไร
เขาพูดเบาๆ ดวงตาของเขาสบตาเฟยอี้อย่างลึกซึ้ง
คุณไม่ต้องรักผมก็ได้ แต่ผมแค่อยากให้คุณรู้ คุณเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากมีชีวิตอีกครั้งในรอบ500 ปีที่ผ่านมา
สายฝนเริ่มหยุดลงทีละหยด ร่างของเหยียนหลิงเริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆ
อย่าไป
เฟยอี้พยายามยื่นมือออกไปคว้าอีกฝ่าย น้ำตาของเขาไหลอาบแก้ม แต่กลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า เหยียนหลิงมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มเศร้านั้นยังคงอยู่
ผมดีใจที่ได้เจอคุณ ไว้พบกันใหม่นะ
เสียงของเขาค่อยๆจางหายไปพร้อมกับสายฝนหยดสุดท้าย เฟยอี้ทรุดลงกับพื้น ริมฝีปากพึมพำชื่อของเหยียนหลิงซ้ำไปซ้ำมา น้ำตาของเขาไหลรินไม่มีวันหยุด ความเงียบงันของค่ำคืนที่ไร้ฝนแพร่กระจายไปทั่ว สายลมเย็นพัดผ่าน ราวกับกระซิบปลอบโยน แต่ก็ไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าที่หลงเหลืออยู่ในใจของเขาอีกต่อไป